สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเรียนในวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองนะครับ ในเรื่อง อิทธิพลทางอารยธรรมตะวันออกนะครับ ที่มีผลต่อ สุโขทัย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่ามีอะไรบ้าง นะ อิทธิพลที่มีต่อ อารยธรรมตะวันออกนะครับ ที่มีผลต่อสุโขทัยก็คือ ในด้านการเมืองนะครับ ก็มีการเมืองกับของที่ทรง ไว้ซึ่งทศพิธราชธรรมนะครับ แนวคิดแบบสมมุติเทพนะครับ ซึ่งได้รับมาจากพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะครับ ทางด้านเศรษฐกิจก็จะเป็นเรื่องของการค้า นะครับ การค้าทางสำเภานะครับ การค้าในระบบบรรณาการนะครับ ด้านสังคมก็คือพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นฐานะแบบธรรมราชาแล้ว นะครับ มีการนับถือแบบ ศาสนาพุทธนะครับ ด้านวัฒนธรรมนะครับ การนับถือศาสนานะครับ การนับทำเครื่องปั้นดินเผานะครับ เครื่องสังคโลกนะครับ มีการแต่งหนังสือไตรภูมิพระร่วงนะครับ ภาษาขอมมอญอินเดีย กฎหมายนะครับ พระธรรมศาสนา พระธรรมศาสตร์นะครับ ด้านความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างประเทศนะครับ การ รับพระพุทธศาสนานะครับทำให้มี ความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยกับนครศรีธรรมราช ลังกามอญและก็ล้านนาเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ การรับ การค้าขายในระบบบรรณาการของ สุโขทัยเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนมากๆเลยอารยธรรมเนี่ย ตะวันออกเนี่ยมีอิทธิพล ต่อ สุโขทัยนะครับ ทั้งด้านการเมืองการปกครองนะครับ แล้วก็ เศรษฐกิจนะครับ สังคมวัฒนธรรมนะครับ มีความสัมพันธ์ต่อประเทศนะครับ ซึ่งมีส่วนที่ นำไปสู่การ พัฒนานั่นเองนะครับ ทำให้อาณาจักรอยุธยาอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยมีความเจริญ รุ่งเรืองมากๆนะครับ ในช่วงนั้น อะไร งานเข้าเลยไม่อ่าน การสร้างนะครับภูมิปัญญา นะครับสมัยสุโขทัยเนี่ยนะครับ ก็จะมีภูมิปัญญาต่างๆนะครับ ภูมิปัญญา <coughs> หมายถึงนะครับความเรียนรู้ ความรู้ทักษะและความเชื่อ นะครับ และพฤติกรรมนะครับของคนไทยในการปรับตัว ให้เข้ากับธรรมชาตินะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อม แล้วสร้างสรรค์สังคมนะครับแล้วก็สั่งสมประสบการณ์เนี่ยเป็นระยะเวลานาน เพื่ออนุชนรุ่นหลังนะครับ ความต้องการปัจจัยในการดำรงชีวิต ความต้องการในการแก้ไขปัญหาในการดำรงชีวิต นะครับความต้องการในการให้เกิดความสันติสุขในสังคม ความต้องการนะครับให้เกิดความมั่นคง ของอาณาจักรนะครับ ผลงานนะครับการสร้างนะครับภูมิปัญญาไทยนะครับในสมัยอยุธยาก็คือตะพังกับเก็บน้ำนะครับ นะครับ การรู้จักการสร้างนะครับระบบชลประทานนะครับที่การเก็บน้ำเหมือนอ่างเก็บน้ำเหมือนเขื่อนนั่นแหละครับ เรามีใช้กันตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงเลยนะตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลย ครับโดยการสร้าง นะครับหรือทำนบ พระร่วงนะครับหรือตะพังกับเก็บน้ำนั่นเองนะครับตามรูปนี้เลย นะครับเป็นภูมิปัญญาไทยๆเลยนะเนี่ย การรู้จักนะครับการใช้ศิลาแลงนะครับมาก่อสร้างอาคารนะครับเพราะศิลาแลงเนี่ยจะเป็นอะไรที่แข็งแรงมากนะครับ การรู้จัก เคลือบเครื่องปั้นดินเผานะครับหรือเครื่องสังคโลกนะครับการรู้จักประดิษฐ์โลหะสำริด นะครับการรู้จักใช้วัสดุที่มีส่วนผสมที่เหมาะสำหรับการทำใช้กันปูนปั้นนะครับให้แข็งตัวนะครับการใช้คติความเชื่อทางพระพุทธศาสนานะครับในการควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคมนะครับ การประดิษฐ์ตัวอักษรไทย นะครับที่เรียกว่าลายสื่อไทยนั่นเองในศิลาจารึกในสมัย พ่อขุนรามคำแหงนั่นเองนะครับ การเสื่อมอำนาจลงของอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยมันมีได้หลายอย่างครับแต่ที่เขา ฮิตฮอตมากเลยก็คืออำนาจทางการทหารของสุโขทัยเนี่ยเริ่มอ่อนแอครับ เพราะว่าตอนนั้นก็มี เขาเรียกอะไร เกิดอาณาจักรใหม่ขึ้นมานะครับก็คือ การสถาปนาของกรุงศรีอยุธยาขึ้นมานั่นเองนะครับเป็นอาณาจักรใหม่ เกิดการแย่งชิงอำนาจครับทางการเมืองภายหลังที่ภายในราชวงศ์พระร่วงด้วยกันนี่เองครับหลังจากที่ ราชวงศ์พระร่วงเนี่ยได้ สถาปนาขึ้นแล้วก็มีมานะครับแล้วก็มีการแย่งชิงอำนาจในหลังจากที่สมัยของ พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยได้สวรรคตไปแล้วนะครับการค้ากับต่างชาติครับกับต่างประเทศในซบเซาเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะมี การสถาปนาเมืองใหม่ซึ่งอยู่ ก่อนถึงสุโขทัยนะครับเส้นทางการค้าขายในสมัยก่อนก็ทราบอยู่แล้วว่าต้องเดินทางทางน้ำนะครับ เพราะฉะนั้น คนที่มาติดต่อค้าขายเนี่ยเมื่อเขาเจอเมืองใหม่หรือว่าสถานที่ค้าขายใหม่แล้วมีความแบบใกล้กว่าเนี่ยเขาก็จะ แวะค้าขายก่อนเขาก็จะไม่ขึ้นไปข้างบนที่เมืองที่อยู่ที่ไกลแบบ ที่เมืองที่ไกลกว่าเขาก็ไม่ไปนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ นะครับอารยธรรมอิทธิพล ตลอดที่มีผลต่อ สุโขทัยนะครับ